สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะพามาทดสอบหน้าไม้ไทยประดิษฐ์นะครับตัวนี้ แรงดึงแปดสิบปอนด์นะครับ ตามวิดีโอนี้เลยทั้งเซตนี้เลยนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เอาตัว red dot ตัวนี้ก็จะเหลือ สองพัน ถ้วนนะครับก็จะได้ลูกสามลูกแล้วก็ชุดหน้าไม้พร้อมยิงอย่างนี้นะครับในราคา สองพัน บาทถ้าไม่เอา red dot นะถ้าเอา red dot ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบเป้าระยะสิบห้าเมตรกันนะครับว่า มันจะเข้าลึกเข้าแรงแค่ไหนนะครับแผ่นเป้าหนาหกเซนนะครับแผ่นเป้าหนาหกเซน เดี๋ยวไปดู เป้ากันนะครับ ระยะสิบห้าเมตรนะครับ นี่ เมื่อกี้เอาฝาน้ำอัดลมไปไว้แล้วแต่มันดันเป็นฝาสีน้ำเงิน ก็ไม่เป็นไรมองมองเห็นอยู่แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ขึ้นสายแบบบ้านๆเลยนะครับ เท้าเรานี่แหละ แรงดึงแปดสิบปอนด์นะครับ ไปแล้วครับหนึ่งลูก ดูกลุ่มกระสุนนะครับว่าจะเป็นยังไง สองลูก อือหือ เบียดรูเลยนะครับ สุดท้ายครับ ไปดูกลุ่มกันครับระยะ สิบห้าเมตร ก็ลูก มุดกันอยู่ในมุมเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าแม่นพอสมควรเลยนะครับแม่นใช้ได้เลยระยะนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดเล็งนะครับตรงนี้เป็นจุดเล็งก็ยิงด้วย red dot อาจจะยังตั้งไม่เข้าเป้าก็ได้นะครับ เพราะว่าก็ตั้งคร่าวๆ เมื่อกี้ ตอนตั้งด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเล็งที่จุดสีขาวๆนี้นะครับลูกแรกเข้านี่ ปรับ red dot ลงมาลูกสองเข้านี่นะครับลูกลูกสามเข้านี่ ก็แสดงว่าอาจจะต้องหมุนขึ้นอีกนิดนึง สำหรับการตั้งเป้าแต่โดยรวมแล้วสามลูกอยู่ในวงของเหรียญสิบบาทนะครับระยะนี้ก็ถือว่า สวยงามแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักข้อความเข้ามาส่วนตัวนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ